แม่ก็เฉยๆแล้วนะคะเพราะว่าแม่ก็อโหสิกรรมให้เขาไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะ ส่วนเขาจะขอโทษหรือไม่ขอโทษอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขาค่ะ คิดไว้ตั้งแต่ตอนที่ ท่านทนายสงกรานต์พานออกสื่อแล้วก็พอเพจอีจันเข้ามาช่วยน้องจนเป็นข่าว แล้วก็มีข่าวต่างๆมาอย่างเงี้ย เราก็คิดแล้วว่าพอเรื่องลูกมาที่ชั้นศาลนะแล้วเราได้ไปศาลเรื่อยๆเราก็คืออโหสิกรรมเขาแล้วเพราะในความรู้สึกของตัวเองคิดว่าการที่เราอโหสิกรรมเรื่อยๆอ่ะ จะทำให้ลูกเรากลับมาเรื่อยๆ เหมือนเราแบบไม่อาฆาตเขาอย่างเงี้ยลูกเราจะได้ค่อยๆกลับมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คิดแบบนี้ก็คือ มันก็เลยไม่ติดอะไรน้องจูนก็เลยดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะถ้าเรามัวไปเครียดแค้นเขาอะลูกเราอาจจะยังเดินไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ จูนเขาเก่งจูนเขาก็สู้ บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนไม่พูดอะไรเงี้ยแต่ก็คือรู้ว่า จูนน่ะรักแม่ คือแบบมองตากันก็รู้ว่าแม่จะเอาอะไรแม่เดือดร้อนเรื่องไหนเนี่ยถ้าเขาหาได้นะเขาหามาหมด แล้วดีอย่างที่เขาแบบเป็นเด็กเชื่อฟัง แต่รู้นะคะว่าเขาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบแบบเราไปไหนกันสองคนอะรู้ว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คือดีใจที่ว่าได้ลูกสาวคนเดิมกลับ มาทำงานที่ตัวเองชอบ ค่ะ
ก็รอคอยนะว่าแบบมันจะเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการต่อสู้ของเราสองคนแม่ลูก แบบจูนรู้นะว่าแม่ลำบากขนาดตั้งแต่ตอนที่จูนอยู่โรงพยาบาลแม่ต้องเฝ้ามีแม่มีพลทหารที่มาเฝ้าจูน แม่จะไปไหนก็ไม่ได้จูนก็จะร้องเป็นเด็กจูนแบบเหมือนโวยวายกับพลทหารว่าแม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ไม่ได้ขายของก็ต้องแบบมีอาจจะมีกู้หนี้ยืมสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหายมาแม่ก็ต้องมาหัดจูนอีกว่าเป็นเด็กจูนต้องหัดเดินหัดคลานก่อนหัดคลานหัดเดิน หัดวิ่งหัดปั่นจักรยานหัดขี่รถ คือมันโชคดีตรงที่ตาเรามองเห็นไม่ตาบอดนะคะแล้วก็แบบไม่เป็นภาพซ้อนอย่างเงี้ยคือเป็นบุญแล้ว แล้วพอประมาณ 3-4 เดือนอ่ะจนฟื้นกลับมาอยู่บ้าน 3-4 เดือนจนเริ่มดีขึ้นเดินได้แม่หัดเดินเนี่ยจนก็ได้กลับไปทำงานก็ได้กลับไปทำงานที่เรารักก็ดีใจแล้ววันนี้พอ คดีถึงศาลแล้วเนี่ยเราก็สู้กันสองคนแม่ลูกเราก็ไปศาลกันสองคนแม่ลูกตลอดก็หวังว่าพรุ่งนี้ ความยุติธรรมมันจะต้องมีอยู่จริงอะค่ะ